นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่าหุ้นที่จ่ายเงินปันผลสูงนะครับคือหุ้นที่ปลอดภัย โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มพลังงาน หุ้นน้ำมันนะฮะพอเห็น Dividend Yield นะครับ 6-8% นะฮะหลายคนคิดว่านี่แหละรายได้ที่มั่นคง แต่ผมอยากบอกคุณตรงๆนะครับว่าคุณอาจกำลังเข้าใจผิดนะฮะแบบอันตรายมากๆ เพราะสิ่งที่บริษัทเหล่านั้นทำอะฮะไม่ใช่การโกหกด้วยคำพูดนะครับ แต่คือการหลอกลวงคุณด้วยตัวเลข ขอเล่าแนวคิดจากบทความของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่ผมอ่านแล้วผมต้องหยุดคิดทันทีนะฮะโดยคุณโรเบิร์ตนะครับพบว่าบริษัทน้ำมันจำนวนมากอะครับจ่ายเงินปันผลสูง แต่ไม่ได้มาจากกำไรจริงนะครับแต่มาจากสิ่งที่เรียกว่าการกินเนื้อตัวเองหรือ cannibalization นะฮะฟังดูน่ากลัวนะครับแล้วกลไกนี้ฮะมันทำงานยังไง ตามหลักฟิสิกส์นะครับบ่อน้ำมันทุกบ่อฮะจะให้ผลผลิตลดลงทุกปีนะฮะถ้าหากบริษัทอยากที่จะผลิตน้ำมันให้ได้เท่าเดิมในปีหน้านะฮะเขาจะต้องลงทุนในการซ่อมบำรุง หรือหาบ่อใหม่ในการขุดนะครับเงินตรงนี้นะครับเรียกว่าเงินลงทุนเพื่อรักษาความยั่งยืนหรือ sustainable capital นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือบริษัทนะฮะไม่ลงทุนนะครับและเอาเงินที่ควรที่จะใช้ในการรักษาธุรกิจให้ยั่งยืนเนี่ยฮะมาจ่ายออกเป็นเงินปันผลแทน สิ่งนี้นะครับทำให้นักลงทุนยิ้มนะฮะตลาดปรบมือ ราคาหุ้นดูดีนะครับแต่ความจริงก็คือเงินปันผลนั้นนะครับไม่ใช่รายได้ที่แท้จริง มันคือการขายอนาคตนะครับเพื่อที่จะเอาเงินออกมาใช้ในวันนี้ ก็ไม่ต่างจากหนี้อะฮะเหมือนคุณมีบ้านเช่าอะครับที่หลังคาเริ่มรั่วนะครับแต่ไม่ซ่อมแซมนะฮะแล้วคุณก็เอาเงินค่าซ่อมเนี่ยไปเที่ยวก่อนนะฮะวันนี้คุณอาจจะดูรวยนะครับแต่วันหนึ่งนะครับเมื่อฝนตกนะฮะบ้านพังผู้เช่าก็หนีออกไปนะฮะรายได้ที่คุณเคยได้จากบ้านเช่าหลังนี้ฮะก็จะหายไปและนี่คือจุดสำคัญนะครับกับดักเงินปันผลแบบเดียวกันนี้ฮะกำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยบ้านเราเหมือนกันนักลงทุนหลายคนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเกษียณซึ่งรักหุ้นปันผลนะฮะเห็น Dividend Yield 8% ถึง 10% ในแอปนะครับแล้วรู้สึกเหมือนเจอของดีนะฮะแต่คำถามที่เราควรถามก็คือเงินปันผลนั้นนะฮะมาจากไหน มาจากกำไรที่ยั่งยืนนะครับหรือมาจากการเฉือนเนื้อของตัวเองนะครับของบริษัทซึ่งผมเห็นสัญญาณอันตรายนะครับในตลาดหุ้นเนี่ยใน3ธุรกิจนะฮะ ธุรกิจแรกนะครับคือธุรกิจที่เป็น cyclical นะครับหรือเป็นวัฏจักรนะฮะ อย่างเช่นในกลุ่มเดินเรือนะครับ บริษัทในกลุ่มนี้นะครับมีกำไรพุ่งจากค่าระวางเรือนะฮะที่สูงในอดีตนะฮะ ทำให้บริษัทเนี่ยในอดีตสามารถจ่าย dividend ได้สูงนะครับมี dividend yield สูงนะฮะ แต่คุณกำลังดูภาพผิดนะฮะ เพราะเมื่อวัฏจักรของกลุ่มนี้ฮะจบนะฮะ กำไรจะหายไปนะครับเพราะค่าระวางเรือจะลดลงนะฮะ แต่คนยังซื้อนะครับเพราะว่าตัวเลขเก่าในอดีตที่ดูดี ซึ่งคุณไม่ได้ซื้ออนาคตนะฮะ คุณกำลังซื้ออดีตที่อาจจะไม่กลับมา ธุรกิจที่2นะครับคือธุรกิจขาลงนะฮะอย่างเช่นกลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ หลายบริษัทในกลุ่มนี้นะครับมีกำไรบางหรืออาจจะขาดทุนนะฮะ แต่บริษัทก็ยัง กั้นใจจ่ายปันผลออกมา คำถามนะครับคือแล้วเงินมาจากไหน คำตอบก็คือมาจาก กำไรสะสมเก่าอะครับที่บริษัทสะสมไว้ในอดีตนะฮะหรือมาจากเงินกู้นะฮะ นี่คือการเลี้ยงนักลงทุนนะครับด้วยเลือดของตัวบริษัทเอง ธุรกิจที่3นะครับคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่จะต้องระบายของออกนะครับ เมื่อผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านไม่ออกครับเพราะแบงก์ปล่อยกู้ยาก บริษัทนะครับจึงเลือกที่จะไม่เปิดโครงการใหม่ แล้วก็เอาสต็อกเก่าออกมาขาย แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการขายสต็อกเก่าตรงนี้ฮะมาจ่ายปันผลเพื่อที่จะเลี้ยงนักลงทุน วันนี้นะครับบริษัทอาจจะมีเงินแต่วันหนึ่งนะครับเมื่อของที่ระบายหมดนะครับปันผลก็ต้องหมดตาม คำถามนะครับไม่ใช่ว่าหุ้นพวกนี้จะพังหรือเปล่านะครับแต่มันคือมันจะพังเมื่อไหร่ คนส่วนใหญ่นะครับที่ดูแค่ dividend yield อะฮะ แต่นักลงทุนที่ฉลาดจริงๆอะครับเขาจะดูว่าบริษัทนะฮะมีความสามารถในการรักษากำไรได้หรือไม่ แล้ว AI นะครับจะเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ได้ยังไงนะฮะ คำตอบก็คือ AI อะครับมันไม่ตื่นเต้นกับ yield ระดับ 8% หรือ 10% หรอกฮะ แต่มันจะถามนะครับว่า ทำไมบริษัทนี้ฮะมีกำไรต่อหุ้นลดลงนะครับแต่กลับจ่ายเงินปันผลต่อหุ้นเพิ่มขึ้น ทำไมกระแสเงินสดจากการดำเนินงานของบริษัทนี้ฮะติดลบ แต่บริษัทยังสามารถจ่ายปันผลได้ ทำไมสินค้าคงคลังของบริษัทนี้ครับบวมผิดปกติ แต่บริษัทก็ยังมีเงินมาจ่ายปันผล สิ่งพวกนี้นะครับตาคนเราอะฮะอาจจะมองเห็นได้ยาก แต่ AI อะครับสามารถเห็นมาได้ชัดมากนะฮะ นี่ไม่ใช่การบอกให้คุณนะครับเลิกลงทุนในหุ้นปันผล เพราะยังไงหุ้นปันผลนะครับก็ยังเป็นหุ้นที่ดีนะฮะทำให้เรามีกระแสเงินสดมี passive income นะฮะ แต่คือการบอกให้คุณ รู้ว่าคุณอย่าตกหลุมติดกับดักของเงินปันผล โดยผมได้รวบรวมวิธีคิดนะครับ framework และก็ prompt นะครับที่สามารถนำไปใช้กับ AI ไว้ในคอร์สลงทุนในหุ้นด้วย AI นะฮะ ถ้าหากคุณอยากที่จะเรียนรู้วิธีในการแยกหุ้นปันผลของจริงนะฮะ กับหุ้นปันผลที่กำลังกินเนื้อตัวเองอยู่ครับ อยากที่จะลองใช้ AI นะฮะในการอ่านงบ ให้ทะลุภาพลวงตา แล้วก็ลงทุนแบบไม่เดาสุดนะฮะ ให้พิมพ์AI Invest เข้ามานะครับ หรือพิมพ์สนใจเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดของคอร์สให้นะครับ จำไว้นะครับว่าเงินของคนส่วนใหญ่ครับ มักจะเข้าซื้อตอนที่ข่าวดีออก แต่เงินของคนที่ฉลาดจริงๆอะฮะเขาจะเข้าซื้อตอนที่ AI บอกว่าหุ้นตัวนี้ปลอดภัย แล้วคุณจะเลือกเป็นคนแบบไหนนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาการเงินดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ